สวัสดีครับ พบกับช่อง GK Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเปิด กล่องสุ่มการ์ดนักฟุตบอลนะครับ ผมก็ไม่รู้แหละว่าได้อะไรไปบ้างนอกจากคลิปที่แล้วเนี่ย เราได้การ์ดอาลานนะครับทับ 49 ใบในโลกนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดอีกทีหนึ่งนะ ให้ดูสภาพกล่องนะครับ อาจจะมีบุบๆหน่อยนะครับ เพราะของเพิ่งมานะครับ โอเค ปิดไปเรียบร้อยนะ เรียบร้อย เดี๋ยวมาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ได้แกะเลยนะ ไม่ได้มีแกะอะไรเรียบร้อยนี่ครับ อยู่ในสภาพที่โอเคเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยขอฝากเพจนะครับ ชื่อเพจว่าใน Facebook นะครับ GK Channel การ์ดนักฟุตบอลนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะ ได้การ์ดไปเก็บสะสมนะครับ ทางเพจเรามีจำหน่ายนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ ว่าชอบ นักฟุตบอลคนไหนนะครับ ก็ ฝากมาอุดหนุนด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มดีกว่าเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ กล่องสุ่มอันนี้ จะได้อะไรไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วเราได้ทับ 49 ไปแล้วนะครับ เป็นของ World Best นะครับ เอ้ย World Cup นะครับ ของ 2018 ที่รัสเซีย ส่วนในคลิปนี้ เรามาดูดีกว่า ยังเป็นกล่อง 2018 เช่นเคยนะครับ โอเค ซีลมาอย่างดีเลยทีเดียว เรามาดูที่ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย โอเค มาแล้ว วิลเลียมคาย แต่ด้านหลังเป็นแมตช์อะไรเนี่ย โอ้ ไม่ใช่นะ ของทีมชาติอะไรไม่รู้อะ เรามาดูดีกว่า เราได้อะไรบ้างอะ กล่องสุ่มครับ กล่องสุ่ม นาเดอร์ชาร์ลี มิลาลาด โอ้ ประตู เหมือนคลิปที่แล้วเลย วิลเลียม อะไรเนี่ย โอ้ อีโวบี้อีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว โอ้ กล่องนี้ โอ้โห กล่องนี้ กล่องนี้ โอ้โห กล่องสุ่มจริงๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ใบ โอเค ก็จะเป็นพวก World Cup ของ 2018 นะครับ กล่องที่2 กล่องแรกเราได้ทับ 49 ไปนะครับ กล่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ ถ้าชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้ามาเปิดกล่องสุ่มมันอีกนะครับ ดูว่าจะได้กล่องของอะไรนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ